สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะ ว่างค่ะพี่น้องก็เลยสิพา ไปเก็บหมาก Moreller หรือว่าหมากชิตบาค่ะพี่น้อง ชิตบาว่าซั่น หรือว่าหมากเชอรี่บ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาซื้ออยู่ในร้านค้าก็ประมาณโลละร้อยหรือว่าร้อยยี่สิบประมาณนี้ล่ะค่ะหรือว่าแพงกว่านี้หรือว่าอาจจะมีถูกกว่านี้แต่ว่าถ้าเฮาไปเก็บเองในสวนเขาเจ้าก็ตกประมาณโลละร้อยค่ะพี่น้องแต่ว่าอย่าลืมนะคะโลละร้อยเฮาก็ช่วงที่เฮาไปเก็บเองเฮาก็ซิมไปได้นำค่ะพี่น้อง <laughs> ไปไปกันเลยค่ะไปเก็บหมาก Moreller และหมากเชอรี่กันค่ะ ที่เห็นมีหลังคาพลาสติกคลุมไว้ก็เพื่อป้องกันนกพี่น้อง กันนกกันแมลงลงมากิน ผลไม้เนาะค่ะ ก็ถือกระคุให้ข่อยพี่น้อง เอวเวียวเสียงยังอยู่หรอเอว ฮอดมองเก็บหมากเชอรี่ค่ะพี่น้องหรือว่า ชิตบาภาษานอร์เวย์เนาะหรือว่า Moreller ค่ะพี่น้องหลายๆไปหาไปเบิ่งกันค่ะ อ้าย ดกคักค่ะพี่น้อง พ่อใหญ่เก็บให้ค่ะพี่น้อง แล้วเราสูงให้เราเก็บให้ เซนี่แต่ ไอ้คำบาละเด่น นะคะหมากเชอรี่ดกคักค่ะพี่น้อง โอ้ย หลายคักค่ะพี่น้องมีแต่หมากใหญ่ๆ ดี
Ta og Vis meg hendene dine en gang til.
โอ้ย มีแต่หมากใหญ่ๆค่ะ โอ้ย หลายคักค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็มาเก็บเองแบบนี้เฮาก็จ่ายกิโลละร้อยเนาะค่ะเนาะร้อยโคน แต่ว่าไปเก็บนำกินนำค่ะพี่น้อง Så mye. หลายคักค่ะ นี่ค่ะพี่น้องเดี๋ยวโอ้ยอ่อนซ่อนซ่อนแห้ง หลายคักค่ะ เอาซ้ำนี่แล้วค่ะกินอิ่มแล้ว เก็บได้แล้วค่ะ นี่ก็ประมาณสามโลครึ่งค่ะพี่น้อง จ่ายไปสามร้อยห้าสิบค่ะแต่ว่ากินไปนำก็ประมาณเกือบกิโลพุ่นล่ะค่ะ กะสิกลับบ้านแล้วค่ะบัดนี้ เมื่อยแล้วไปกลับบ้านกันค่ะ ก็เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอก็ฝากช่องในเด้อค่ะ NingBrevik lifestyle in Norway ค่ะ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ